แฟสดเบเกอรี่เดี๋ยวเราตามเข้าไปดูกันนะครับว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ อ่ามี Wi-Fi ด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวผมเปิดเข้าไปดู นะครับบรรยากาศโดยรอบนะครับ ก็ เป็น บรรยากาศที่ดูจะอบอุ่นมากนะครับเมื่อกี้มีเพื่อนเลยครับเพื่อนชาวนอร์เวย์ครับ <laughs> ชอบถ่ายรูปด้วยกันเมื่อกี้ <laughs> แย่งมูกันแล้วครับ นี่ก็ รู้สึกว่า รู้สึกว่าจะมีความสุขสดชื่นมากนะครับเดี๋ยวขอวนรอบหนึ่งก่อนนะครับ อันนี้ขอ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 อนุญาตถ่ายวิดีโอนะครับเดี๋ยวจะลงคลิปที่ YouTube นะครับ
อ่าวันนี้ก็มาได้รับเกียรติ จากนายสัตวแพทย์ชำนาญวิทย์พรหมโคตรเชิญชาวกาฬสินธุ์มารับประทานอาหารเย็นวันนี้ท่านบอกเต็มที่เลย เราทั้งหมดก็ต้องขอขอบคุณท่านเป็นอย่างยิ่งที่ต้อนรับด้วยความอบอุ่นอาหารวันนี้ก็คงจะอร่อยไปอีกนานแสนนานขอบคุณในมิตรไมตรี
ครับ
ดีใจที่พี่ๆน้องๆมา
อ่า
ชื่อชื่อชื่อร้านอะไรอาจารย์ที่
ร้านสวีทพี
สวีท
อ่า
สวีทพีนะครับ
ดีใจที่น้องมาแล้ว
สวีทพี
อยู่ที่อยู่ที่
อะไรอีก
พี่ๆน้องๆมาได้
พังโคนเนาะอาจารย์ แลนแลนด์มาร์คใกล้ๆครับอาจารย์สี่แยกพังโคน
เลยมาใกล้ๆจะใกล้กับธนาคาร
สี่แยก
สี่แยกพังโคนเลยมาทางนี้เนาะง่ายๆประมาณร้อยเมตรร้อยสองร้อยเมตร
เอ่อสี่แยกพังโคนเลยมาทางอุดรประมาณสักอ่า อ่าฮะประมาณสักสามสามร้อยเมตร
อ่า
เลยเลยไปหน่อยก็จะมีสเปารถเข็นพังโคนนะ
อ่า
ก็มีการแซวเลยนี่เป็น
เป็นร้านของพีร้านสวีท
โอเคเดี๋ยวตามไปดูบรรยากาศใหม่
สำหรับ
โอ้นี่ครับนี่ครับเลยครับสวีทพีนะครับ ว้าวใครมาอีกครับ <laughs> เซอร์ไพรส์แล้วครับ <laughs> ว่า
จากอะไรแก
เอาใคร
ข้าวคนละจาน
ใครส่ง
ข้าวคนละจาน
สั่งอะไร
กับข้าวคนละจานแล้วกับข้าว
ข้าวทาน อาหารจานเดียวยังอิ่มอยู่ค่ะ
ได้มาแล้ว พี่มา
ทางทางนั้นก็ทานอร่อยสั่งเอามาให้ทานเยอะแล้ว
กินกินเบาๆครับวันนี้ครับ
ท่านมาคนเดียวเหรอคะ
โอเคครับ
โอ้ยเจอมามามา
เห็นว่าล่ะผู้ใดผู้ใดส่งข่าวมาโอ้
ของชอบมันน้องโอนะน้องโอนะ
เมื่อกี้ พี่นี่ใช่ใช่ตรงที่เลยออกไปนิดนิดหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ใช่อร่อย
เอาแล้วเมื่อวานผมเหมาไปร้อยหนึ่งเกลี้ยงหมดเลยครับเนี่ยกำลังบ่นว่าแซ่บหลายกันเนี่ยนะอร่อยครับ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะเรียบร้อยแล้ว ต้องสัมภาษณ์ใหม่
ผู้ใดส่งข่าวไปนี่
ทานอะไร เรียบร้อยแล้วค่ะข้าวคลุกกะปิ
ผมผมรู้แล้วเป็นแผนลึกลับมากเลยครับ
โอ้ยทำไม่ถูก นี่กระตัก
ก็เป็นบรรยากาศในร้านครับร้านค่อนข้างจะ สะอาดมากครับ อ่าเดี๋ยวให้ดู ขนมตรงนี้นะ โอเค
อืม
ไม่ต้อง ขออนุญาตถ่ายรูปนะครับถ่ายวิดีโอนะครับ ยิ้มยิ้มให้ด้วยก็ได้นะครับ <laughs> อันอันนี้ไม่ได้ทำอะไรครับ อ๋ออันนี้เป็นอีกอีกบรรยากาศหนึ่งนะครับ ที่ข้างในเป็น ล็อบบี้สวยมากครับมุมนี้สวยจริงๆ มุมนี้สวยจริงๆครับสวยมาก บรรยากาศสวยมาก บรรยากาศสวยจริงๆด้านในดูครับดูดูคลาสสิกมากเห็นไหม มีไฟ มีมีคนคิดถึงมีคนคิดถึงเยอะมากเลยครับ
ใช่ไหมคะ
ผมโพสต์ภาพ เฟซบุ๊ก เมื่อเช้าน่าจะร้อยกว่าไลค์แล้วครับ <laughs> ถ้าลองต้องเปิดดูนะครับ ตอนตอนนี้ตอนนี้วิดีโอครับผมจะลง YouTube ครับ
นั่นแหละก็คิดถึงน้องๆทุกคนเลย
<laughs> นั่นเอาพี่นีก่อนครับพี่นีก่อนครับ
คิดถึงน้องๆทุกคนเลยดีใจที่มาลองเจอน้องๆกัน
อยู่อยู่อยู่ในวิทยาเขตเลยนะครับอยู่ที่กาฬสินธุ์ส่งข่าวมาลงทุนครับ ใช่ครับไม่ใช่เฉพาะสิ่งนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ลงครับ YouTube ครับ
อันนี้ที่อร่อยนะคะ น้องๆมาทาน
อยู่ที่สี่แยกพังโคนนะครับ
โซน ดีใจมากเลย
อันนี้อันนี้อันนี้น้องใหม่ครับ
ใหม่
ได้ไม่กี่เดือน
ดีใจมากเลยค่ะดีใจมากมากเลย
ใครใครใครถามหาซาลาเปาครับถุงใหญ่กว่าเมื่อวานนี้อีก โอเคครับ ดูหน้านะครับ โอเคครับได้บรรยากาศรวมๆนะครับขอที่ก่อนนะครับ
มาตั้งแต่ปีห้าศูนย์แล้วค่ะห้าศูนย์ห้าหนึ่ง ทันทันค่ะแล้วแล้วหนู
ปีละพันก็มันไม่สวยเท่านี้
น้องน้องนัน
แล้วหนูหนูได้ทุนไปเรียนต่อ
น้องนันไปเรียนต่อมเกษตรครับท่านรองครับ อยู่วิสุขภาพสัตว์ครับแล้วไปเรียนต่อมเกษตร
อนุมัติให้หนูเองเลยนะคะ
<laughs> แล้วเพิ่งกลับมาครับ
ที่จบมาจากทางมอบนหรือเปล่าหรือ
ได้ มออุบลใช่ใช่ใช่ครับ
เฮ้ย
สวยขึ้น
เออ
ต้องต้องดูเมื่อวานครับ
แล้วมีแล้วมีอีกคนหนึ่งอ่ะอีกคนหนึ่ง
หมอแคทเหรอคะ
ไม่ใช่หมอแขกหมอแขกรู้จัก เออชโลธร
ชลธรตอนนี้อยู่ปิงตุงครับ
ชโลธรชโลธร
ครับไปปิงตุงแล้วครับ
หมอแอมรู้จัก
ยังไม่จบยังไม่จบครับ
หมอหมอเพราะหมอแอมเป็นเป็นเพื่อนในเฟซบุ๊ก
หมอแอมไม่มาแล้วเราคิดหมอแอมมา
ที่ผมเรียน ไม่ได้ทำหมอแอมนี่ผมดูว่าเขาผอมตกผอม
ท้อง
ตกผอมหมดใจหายจากหน้า
ตรงนี้จะเป็นแนวโน้มไม่ไม่เป็น
เนาะ
ทางการนะ
มาเด้อ
นี่นั่งนะครับ
อันนี้ถ่ายวิดีโอ
โอ้เดี๋ยวเอามาถ่ายมาถ่ายมาเป็นวิดีโอ
ถ่ายวิดีโอทำไมอ่ะ
ถ่ายวิดีโอ
ถ่ายถ่ายวิดีโอไว้เฉย
ก็ให้น้อง
คุณคุณลงจะเอาลง YouTube ค่ะเดี๋ยวตามดูนะคะ
นะ
ยิ้มยิ้มให้เห็นฟันหน่อย
อายุ น่าเห็นไหมล่ะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมครับ
เออเห็นไหม เห็นไหม
น่า ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม
เฮ้ยอย่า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 ยังอย่ายัง
เห็นไหมครับเห็นไหมเห็นน้องไหมครับเห็นน้องไหมครับ
เฮ้ยเอามันยังไม่เห็นยังไม่เห็น
<laughs>
แล้วเหรอ
อ๋อมาถามว่า
ตลอดเด้อ มีหลักฐานหมด ตัวนิดเดียวแต่มีไข่ ถามถามนี่ไม่รู้คะแนน